สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูว่านมหานิยมนะคะ ว่านตัวนี้เป็นว่านมาตั้งแต่เก่าแก่โบราณโบราณแล้วนะคะ คนไทยก็นิยมกันมากสมชื่อของเขาเลยนะคะ มหานิยมนะคะ ว่านตัวนี้ก็ยุคสมัยนี้ก็ยังเข้าเทรนกับเขาได้อยู่นะคะ เป็นว่านด่างดูสิคะ ใบน้องเขานี่ด่าง มองดูแล้วมีสามสีเลยนะคะ ใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม ขอบใบน้องเขาก็จะเป็นสีขาวบ้าง สีเขียวอมเหลืองนิดๆ อมเขียวอ่อนนวลๆ ก็มีแล้วแต่มุมมองแต่ละใบนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ มีความเชื่อว่าบ้านใดปลูกว่านตัวนี้ไว้หน้าบ้านก็จะดึงดูดผู้คนให้มานิยมชมชอบอะไรประมาณนี้นะคะ โบราณโบราณนักรบก่อนจะออกศึกก็ใช้หัวเง่าของน้องเขาเนี่ยค่ะ ตำตำทุบทุบแล้วก็ทาเนื้อทาตัวก่อนออกศึก หรือไม่ก็เอาหัวของน้องเขานี่เคี้ยวกินก่อนออกศึกนะคะ มีความเชื่อว่าเรื่องเกี่ยวกับความเหนียวอยู่ยงคงกระพันก่อนออกศึกสมัยก่อนใช้ดาบกันเนาะ ก็เชื่อเรื่องความเหนียวคงกระพันนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกว่านให้ดูนะคะ ให้ดูหัวของน้องเขาชัดๆ เดี๋ยวเราจะล้างตรงส่วนหัวของน้องเขาให้เราให้ดูนะคะ หัวของน้องเขาก็จะดูคล้ายๆหัวกระชายนะคะ เป็นแง่งขาวใสอวบอิ่มน้ำ กลมๆอิ่มน้ำนะคะ นี่ค่ะ เวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนพกติดกระเป๋าไว้ก็มีความเชื่อว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัย พูดจาพูดคุยกับใครก็คนก็จะนิยมชมชอบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใครจะไปสมัครงานก็พกติดกระเป๋าไปก็เวลาสัมภาษณ์งานก็คนที่สัมภาษณ์งานก็จะเออชื่นชอบ ก็จะเลือกเราอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความเชื่อนะคะ ตัวของน้องเขาก็จะมีกลาบใบชิดติดโคนตั้งแต่โคนขึ้นมานะคะ มีสันหลังเรียวยาวจรดปลายใบนะคะ ใบของเขาจะเป็นกลาบใบ เรียวขึ้นมาก็ จะเป็นแบนๆบางๆพลิ้วนะคะ สวยงามมากเลยทีเดียว เป็นสีเขียวเข้มนะคะ ดูค่ะ ขอบใบของน้องเขาจะมีสีขาวอมเหลือง อมเขียวนวลๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ ลงกระถางให้ดูนะคะ เราก็จะใช้กาบมะพร้าวสับหยาบโรยก้นกระถางก่อนนะคะ แล้วก็ดินส่วนดินที่จะใช้ก็เป็นดินร่วนปนทรายนิดๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นดินที่เราซื้อตามท้องตลาดตามร้านขายต้นไม้เนี่ยค่ะ ที่เขาผสมไว้แล้ว ก็จะมีมูลวัวมีอะไรปุ๋ยอะไรผสมอยู่แล้วนะคะ เราก็ เอามาลงกระถางได้เลยนะคะ พอเราปลูกก็ กดน้องเขาลงไป กดดินลงไปให้แน่นๆนิดนึง เพราะเวลารดน้ำน้องเขาจะได้ไม่ล้มไม่เอียงนะคะ ก็ กดลงไปค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ ใช้กาบมะพร้าวสับเนี่ยนะคะ โรยๆหน้ากระถางสักนิดนึง เวลารดน้ำจะได้อมอุ้มน้ำไว้เพื่อความชุ่มชื้นหน้ากระถาง จะได้ไม่แห้งมากเกินไป เพราะน้องเขาจะชอบ ออกเป็นแนวชอบชุ่มๆน้ำหน่อยนะคะ ถ้าชุ่มๆน้ำน้องเขาจะดูสดใสค่ะ นี่ค่ะรดน้ำ พอรดน้ำเสร็จเดี๋ยวเราไปตั้งโชว์ไว้หน้าร้านเลยนะคะ คนก็จะดึงดูดคนมานิยมชมชอบเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องของเราอยู่นะคะ ก็ฝากกด ติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ